สวัสดีค่ะ พวกเรา A ทู N Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่นาวีภิรมย์ค่ะที่หัวหินนะคะ โรงแรมที่ติดชายทะเลเลย คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ นาวาครับพวกเรา
พวกเราเอ
เอ
ทู
ทู เอ็น Channel
เดี๋ยวไปเช็คอินกันดีกว่านะคะ นี่คืออัตราค่าบริการของที่นี่นะคะ นี่ ก็ราคาเป็นตามนี้เลยนะคะ รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ เราพักชั้นสองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์โรงแรมกันนะ นาวีภิรมย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
Okay.
คุณแม่มีอ่าง มีอ่างตรงเนี้ย
มีอาหารตื่นเต้นอะไรกัน อ่าโอเค
ที่นอน
ก็เป็นห้อง standard นะคะ เราจะได้ในราคาห้องละแค่ หนึ่งพัน บาทนะ เพราะว่ามันเป็นสวัสดิการของอ่าของทางคุณพ่อนะคะ ก็นี่เป็นเตียงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ซื้อเตียงเพิ่มอีกหนึ่งเตียงคือ สี่ร้อย บาท นี่วิววิวเห็นเห็นอันนี้ด้วยอ่ะทุกคน นี่เห็นสระว่ายน้ำเลย เฮ้ยดีนะห้องนี้
ข้างนอกทรายมาก
โอ้ห้องนี้เห็นแบบสระว่ายน้ำระดับกลิ่นอะไรนะ
กลิ่นทรายค่ะ
กลิ่นทะเล อ่ะกลิ่นทะเลมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วเราจะพาไปดูข้างล่างกันเดี๋ยวเรารอเตียงเสริมนะคะ อ่ะดูห้องน้ำนิดนึง เขาก็จะมีตู้เย็นมินิแหละ แล้วก็ทีวีให้นะ โต๊ะนิดหน่อยเล็กๆ แล้วก็ห้องน้ำก็มีไดร์เป่าผมให้ทุกคน มีอ่างให้นะ โอเคนะทุกคนในราคา หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทที่ถ้ารวมเตียงเสริมก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เพราะว่าเรานอนแค่คืนเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่านะ เราเก็บของแล้วนะคะ นี่เราก็ลงมาข้างล่างเหมือนเดิม ที่นี่มีสระว่ายน้ำที่เห็นทะเล <laughs> นี่นะคะ ก็มีคนเล่นอยู่แบบนี้ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะสระว่ายน้ำเขา
ลึกไหมอ่ะ
ก็นาวาถามว่าลึกไหม
สระใหญ่ลึกร้อยยี่
อ่าสระใหญ่ลึกร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสระเล็กลึกแค่หกสิบนี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูวิวทะเลกัน เพราะว่าที่นี่อ่ะเขาจะติดทะเลเลยนี่นะคะ ถ้าเรามองจากทางสระเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเรามองจากสระขึ้นไปมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิวทะเลกันนะคะ นี่ ที่นี่ก็มีห้องอาหารนะ แล้วก็มีคาเฟ่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมีคาเฟ่ นี่ คาเฟ่เป็นแบบนี้ อ่า นี่นะคะ เห็นสะพานปลาตรงนู้นด้วยนะคะ เห็นไหม อ่า อันนี้เรามาฝั่งคาเฟ่แล้วนะทุกคน คาเฟ่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่อากาศดีมากตอนนี้ ตอนนี้ประมาณห้าโมงนะคะ อ่า นี่ วิวทะเลแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ คลื่นแรงได้ใจ นี่ เราลงไป เหยียบทรายกันดีกว่าทุกคน จะบอกว่าทรายละเอียดมาก วิทรายอย่างนิ่ม ทรายนิ่มมากทุกคนนี่เห็นไหม โอ้ย เป็นไงครับนิ่มไหม คือลมแรงมากนะมาชอบมากนะลมแรงมากทุกคน
Okay.
เขาจะไป test คลื่นกันทุกคน เขาบอกว่าคลื่นแรงมากเดี๋ยวขอไป test คลื่นนะ นี่ แต่คลื่นแรงจริงนะคลื่นแรงจริง หลังจากที่เราไปเดินเล่นทรายมาแล้วนะคะ เราจะมาเล่นน้ำสระแทน เพราะว่าดูแล้วคลื่นเราไม่น่าจะสู้ไหวนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้เล่นด้วยนะ ก็ให้เขาเล่นน้ำสระไปแล้วกันนะคะ นี่สระกว้างมาก
Okay.
คือที่นี่ดีตรงที่มีทั้งสระว่ายน้ำนะ แล้วทะเลก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง เดินไปไม่กี่ก้าวก็ติดทะเลเลย แล้วราคาก็ไม่ได้แพงแบบว่าเหมือนโรงแรมแบบว่าดังๆทั่วไปนะคะ ราคาก็ดีนะ แล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ก็คือเล่นได้ทั้งน้ำทะเลแล้วก็น้ำสระเลย แบบว่าสะดวกสบายมากๆนะ ถ้าเราเบื่อการเล่นน้ำสระเราก็ลงมาเล่นน้ำทะเล เบื่อน้ำทะเลก็ขึ้นไปเล่นน้ำสระนะคะ ทุกคน เราก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะคะ ไปแล้ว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  ตอนนี้อากาศดีมากนะคะ หกโมง ขึ้นไม่แรงแล้วนะวะ อากาศดีมากเลย คนไม่เยอะด้วย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีพร็อพเป็นเรือ ประมง
เช้าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วนะ ยังหลับกันอยู่เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม ห้องนอนสบายมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้แปดโมงกว่าใช่ไหม แม่บ้านเขาทำความสะอาดห้องข้างๆแล้วนะ อันนี้ไม่ดีนะ ทำให้เราตื่นเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายอาหารเช้านะว่ามีอะไรบ้างนะ เราต้องปลุกนาดากับนาวาก่อนนะคะ เป็นดูอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้าเจ็ดโมงถึงสิบโมงนะคะ เป็นไลฟ์บุฟเฟ่ต์ ไป หาโต๊ะนั่งนะคะ แล้วก็ไปดูอาหารกันนะ ข้าวสวย <laughs> นาวาเปิดข้าว มี ฟักทองผัดไข่ อะไรอีก เปรี้ยวหวานไก่ ไข่ดาว อ่า นาวาเอาไข่ดาวไป ดาวไหม
เย้ ไส้กรอกไก่
แล้วก็อันนี้เป็นไส้กรอกไก่เอาไหมคะ
เฮ้ยอันยาวขอครับขอ
อ่า อ่า เอากี่อัน
สองอันครับ
โอ้ ของโนวาดูเป็นแบบว่าอาหารเช้าแบบว่าไอ้นี่มา โอเค ไป แล้วเขาจะมีข้าวต้มเปล่านะคะ ข้าวต้มเปล่า แล้วก็ข้าวต้มไก่สับ มีสลัดนะคะ แล้วก็แตงโม มีหมวดขนมปังปิ้งนะคะ นี่ มีขนมปังนะ ขนมปังปิ้งเองนะคะ แล้วก็มีทาแยม
ว่าจานบาเลอร์วะ
อ่ะ แล้วก็มีน้ำเป็นน้ำส้มกับน้ำฝรั่ง น้ำเปล่า แล้วก็ชากาแฟก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็ครบลายตามนี้เลย อ่าโหเนี่ยชิมสิคะว่ารสชาติเป็นไง
ต้องหัก
ต้องหั่นก่อนนะว่าบอก นะว่าเป็นคนชอบทานไข่ดาวนะคะ อืม โอ้โอ้โอ้ไข่กิ้งทุกคน
ใช้
ไข่ยังไม่ตาย หลับ อืม ดาดายังไม่ได้ใช่ไหม อ่า แล้วเราก็เช็คเอาท์นะคะ ทานอาหารเช้าเสร็จก็อาบน้ำแล้วก็เช็คเอาท์ไปแล้วนะคะ นาวีภิรมย์หัวหินนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีใครรอคุณแม่เลย เขาไปขึ้นรถกันหมดแล้ว คุณแม่มาเช็คเอาท์อยู่ โอเค บ๊ายบายค่ะ